ไหนไหนเป็ดตามหนูเหรอ
หนูไม่อยากให้ลงเองเลยอุ้ม
เก่งมากเลย
สวัสดีครับวันนี้พี่เสือจะมารีวิวเป็ด
ไหนเป็ดอยู่ไหน
อยู่นี่
คือพี่เสือได้มายังไงอ่ะพี่เสือแนะนำแนะนำสมาชิกใหม่ของพี่เสือหน่อย
ได้มาจาก คือที่อาราบาตาครับตรงนั้นนะ
โอ้พี่เสือฟักเองหรือเปล่าครับ
ฟักเอง
โอ้ไหนแม่ดูเขาหน่อยพี่เสือโชว์ไหนน้องอยู่ไหนแล้ววะโอ้ยเขามีชื่อไหมครับ
น่ารักจุง โอ้ย มีชื่อไหมหนีผ้า
ชื่ออะไรนะ
ไม้หนีผ้าน้องเขาจะกินน่ะหนูอ่ะ
โอ้ไม้หนีบผ้าเดี๋ยววันนี้พี่เสือจะมาพามาดูว่าไม้หนีบผ้าของพี่เสือ ตั้งแต่อยู่ในไข่จนมันฟักออกมามันเป็นยังไงนะ
น้อง น้องไม้หนีบผ้า ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว แต่ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ
เอ้ยทำไมมันร้องจิ๊บจิ๊บอ่ะ ยังอยู่ไหมพ่อ
ว้าว
อุ๊ยหวัดดีหนูชื่ออะไรนะ หนูชื่ออะไรนะไม่
ไม่มีผ้า
ไม่หนีบผ้า โอ้แต่น้องไม้หนีบผ้าอีกฟองนึงยัง ตะกร้ายังไม่เกิดนะครับ ไม่รู้จะฟักหรือเปล่า แต่ไม้หนีบผ้าฟักออกมาได้สองวันแล้วฮัลโหลฮัลโหล
นั่นนะ
จุ๊ยโอเคเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอันนี้คือ เป็ดของพี่เสือแข็งแรงแล้วนะ แข็งแรงแล้วนะ หนูชื่อไม้หนีบผ้าครับ อ่าปิดเขาไว้เลย อ้าวพี่เสือไหนตอนเช้าพี่เสือต้องทำอะไรกับน้องเป็ดนะ เปิดเขาออกมาไหนพี่เสือเปิดน้องปล่อยน้องปล่อยน้อง
ร้องแล้วน่ะ
น้องไหมน้องร้องไหมครับ
เปิดไม่ออกอ่ะ
อ่าให้พ่อช่วยให้พ่อช่วย
เอาเปิดไม่ออกซะด้วยเอ้า
เปิดไม่ลง่
นี
โอ้ยสวัสด
แล้วออกแล้วแหละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ีสวัสดีไหมหนีบผ้า
นั่นแหละ
น่ารักไหมครับ ตอนเช้าพี่เสือต้องตื่นมาพาไม้หนีบผ้าออกจากกรง
ไปเดี๋ยวข้าวสวัสดี ไปไป
เดี๋ยวเขาจะลงเองได้แล้ว
ลงได้ปะ
แล้วน้องจะลงได้ไหม
ลงได้ปะ
ได้
น้องจะตีลังกาลงไหม
เอาไม้หนีบผ้าลูก
ตีลังกาหงายท้องแล้วก็ขึ้นมาอีกได้
ใช่ไม่มีพาตีลังกาลงแน่นอนกลัวดิใช่ไหม
โอเค ใช่ไหมครับ
เอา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 
โอเค อ่ะให้พ่ออุ้มมาแล้ว
เอาไป
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋จ้าเอ๋ไม้หนีบผ้า
อ้าวเรามาดู ชีวิตเป็ดน้อยกับชีวิตเสือน้อย
จะเป็นมันชอบตาม
ไหนไหนเป็ดตามหนูเหรอเฮ้ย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 โหตามจริงด้วยทุกคนโอ้โหไหน เฮ้ยไปไหนเล่าพี่เป็ดจะไปไหน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วไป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 แล้ว เฮ้ยเขาก็ตกหลุมก็ตกหลุมทุกคน
จะเอาขี้มันไหมไหม
ไหนเอาขี้ไปทำอะไรอะครับ
หนูเอาขี้ล้างผม
โหนอกเหนือนอกเหนือจากเป็ดพี่เสือมีอะไรอีกเนี่ยเนี่ยในเนี้ย
แต่ครับ หอย
เว้ย
หอยหนูก็มี
ทำไมปลาคาร์ฟตัวเบลอเลยอะ ไหนพี่เสือเอานิ้วจุ่มลงไปดิ ไหนโอ้มีหอยด้วยนะน้ำใส่ปิ๊งเลยอะทุกคน
รู้ไหมว่าหนูปั๊มอะไรอยู่
หืม ปลาคาร์ฟตัวเบลอเลยอะโห
รู้ไหมว่าหนูปั๊มอะไรอยู่
ไหนมันคืออะไรครับ
ปลาดาว
ปลาดาวอะครับ อ่ะแล้วเนี่ยสวัสดี สวัสดีโอ้โห ไอ้ไอ้ทำหน้างงอันแน
คันหลังด้ว่ยแหละเขาคันหลัง
ทำหน้างงซะอีกนะ
คัน
คุณชื่ออะไรครับ
ไม้หนีบผ้า
ไม้หนีบผ้าคุณพูดภาษาได้ไหมครับ พี่จะสอนเขาพูดได้นะ
อุ้ย
พี่จะสามารถสอนเขาพูดได้ไหมครับ
เมื่อกี้เขาทำอะไรเมื่อกี้เขาทำอะไรอ่ะ
เขาคันนะดิ
คันคันนี่ไง
ใช่ใช่คันคันเนี่ยแหละเนาะ พี่เสือสามารถสอนเขาพูดได้ไหม ไหนพี่เสือสอนเขาพูดซิพี่เสือเรียนอะไรมาพี่เสือมาสอนเขาด้วยดิ ตอนเช้าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ เออ good morning ไหนบอกซิลอง โอ้ยโอ้ยโอ้ยกินกินรองเท้าพี่เสือแล้ว
จับตัน
กัปตันโดนกิน
อุ้ย
โอเคโอเค
นี่ขาตาย
โอ้โห
ตรงนี้จะหลุดแล้วเห็นไหม
โดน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 แทะเล็มเหรอ ฮะ
เต็ม
โอ้โหเอากินแล้ว เอากินหญ้าแล้วกินหญ้าแล้วกินได้ปะน่ะ
กินเลย กินหญ้าเหมือนอะไร
ฮะกินหญ้าเหมือน
แบกิโอ
แบคิโอ เออแล้วนี่เขามาจากยุคไดโนเสาร์หรือเปล่าตัวเนี้ย
ตัวนี้ขาวมันไดโนเสาร์มาก
อ๋อเท้ามันเหมือนไดโนเสาร์บินได้หรือเปล่านะพ่อว่า
ใช่
ใช่ไหม
มันเหมือนไดโนเสาร์อย่างไทแรนโดอน
โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูความน่ารักของเจ้า ไม้หนีบผ้ากันนะครับทุกคนครับไปวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาตามไม่เสือเขาตามไม่เสือ
ฮัลโหลฮัลโหลไม้หนีบผ้า จุยจุย เขาวิ่งตาม
ดูนะมันวิ่งตามหนู
อ่ะอ่ะดูซิเขาวิ่งตามหนูยังไง เอ้า ไม้หนีบผ้าเลยวิ่งตาม ไหนทำไงทำไงมันถึงวิ่งตามหนูอะลูก
มันมันเราต้องใช้รถบรรทุกแก้ไข นี่มันวิ่งตามรถบรรทุก นี่มันจะวิ่งตามหนู
อ๋อ ระวังเหยียบ
มาที่ไหน
โอ้โห
ว้าว แรงเลย
อ๋อเอาวิ่งอีกแล้วเนาะเขาวิ่งอย่างนี้เหรอเขาวิ่งอย่างนี้เหรอเขากินเหรอ
อืม รถ
โอ้โหพี่เสือไปอีกแล้วพี่เสือวิ่งไปอีกแล้วไม่หนีบผ้าไปอีกแล้วลูก
เสียงอะไรครับเสียงน้ำ
จริง
จะลงน้ำเองแล้วนะ
ผมไม่อยากให้ลงเองเลย
เก่งมากเลย เลี้ยงน้องเหรอพี่เสือเลี้ยงน้อง
น่ารักไหม
น่ารักครับ
นี่ไงเจอแล้วล่าต้นไม้
เขาชอบเล่นน้ำเหรอลูก
นี่ กินยักษ์วิ
เสือมาทำไมอะ
สมบัติล้ำค่า สมบัติอันล้ำค่า
ไม่ลงนะไม่ลงนะ
มันนี่กับปิดนะเนี่ย
ครับ น้องจะขึ้นเองได้ไหม
<laughs> เป็นไงพี่เสือ เดี๋ยวพี่เสือจะมาอัปเดตอะไรครับ
เอาไปปิด
อ่า อัปเดตชีวิตของเจ้าชื่ออะไรนะ
มาอีกค่ะ
หมายหนีบผ้านะครับทุกคนใน อี พี ถัดไปนะครับ เดี๋ยวยังไงติดตามชมกันด้วยนะครับ อย่าลืมเลยนะครับลูก
กด subscribe กดติดตามให้ช่องเสือเข้าป่าด้วยนะคะ
ใช่แล้ว อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ช่องเสือเข้าป่าด้วยนะครับทุกคนครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ อ้าว เดี๋ยวพ่อจับให้ สวัสดีเพื่อนๆก่อนเร็ว สวัสดีครับ ว้ายปีกเขาน้อยมากเลยทุกคน <laughs> ปีกน้อยปีกน้อยเขาจะบินแล้วเขาจะบินแล้ว
น้อยน้อย
เอ้ย
เอาวางเลย
ไปเลย <laughs> จะบินแล้ว <laughs> กลางปีก
ก็คิดนี่ไง
นั่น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 
เขาคงจะ